ครับเคนน็อคดาวน์ครับเสร็จพร้อมจัดส่งอีกหนึ่งหลังนะครับ ขนาดบ้านหกคูณแปดเมตรนะครับทรงปั้นหยาใหญ่นะครับ หลังนี้อ่า หนึ่งระเบียงหนึ่งซุ้มบันไดสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวฝรั่งนะครับ เป็นบ้านยกสูงนะครับ ไม้เก่าเนื้อแข็งเต็งประดู่แดงนะครับ ผม ส่งฟรีพร้อมระบบไฟนะครับ ราคาโทรสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้า นะครับหลังนี้ว่างพร้อมจัดส่งนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ สีเงาเงาช่ำๆเลยนะครับ ผมหลังนี้ สนใจโทรกิ้งกลางเข้ามาได้เลยครับเคนน็อคดาวน์กำแพงเพชรครับ ว่างนะครับ โทรก่อนได้ก่อนนะครับ หลังนี้นี่เสคู่ลอดทียิบเลยนะครับนี่ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาชมด้านบนนะครับ หลังนี้หน้ากว้างหกลึกแปดนะครับ ครบทุกห้องเลย หนึ่งระเบียงหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งห้องโถงสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับ หลังนี้ ส่งฟรีพร้อมระบบไฟนะครับ ผมราคาโทรสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้า นะครับ ด่วนๆเลยนะครับ ว่างพร้อมจัดส่งนะครับ หลังนี้อ่าสวยๆเลยเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับ สีเงาๆเลยโอเคครับฝากด้วยครับเคนน็อคดาวน์ครับ